โอ้โหจับติดหน้าโลกก็ได้วะโถ
วัดไม่เต็มอ่ะเดี๋ยวก็หลุดแย่งมันอีกแย่งมันอีก
ดูวัดนี่มันจับอันนี้ดิ
นี่ออกมานี่แล้วปลาหลุดออกมานี่แล้วมั้ง
ดูมืออุดนี่
เฮ้ยอยู่อยู่อยู่นี่นี่ปลาอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้โหวัดแม่ง
วัดไม่เต็มอ่ะ
มันจะพังอ่ะเด้
สับอีกทีโจ้
นี่ยังดูเนี่ยเอามืออุดนี่ไว้เนี่ยเจ นี่อุดนี่ไว้
โหนี่มันออกมานี่นะเมื่อกี้อ่ะ ไอ้โจ้แย่งอีกแล้ว ต้องเลิกคบแล้วพี่น้องแบบนี้ เฮ้ย โจ้ทำงาน ลงไปเอาดีกว่ามั้ง สายมันบางอะ โจ้มีกึดๆนะเมื่อกี้อะ
เออแต่เดี๋ยวมันดึงออกไปเลย
เมื่อกี้มันวิ่งออกมานี่เลยมันวัดไม่เต็มอ่ะ
วัดไม่ปิดหน้าลอกอ่ะ
และไม่ซ้ำด้วย
ยังอยู่ไหม
ถ้าตัวนี้ถ้าตัวนี้หลุดก็ไปเลย ออกเลย
อยู่ไหม
อยู่เหรอไม่สู้อ่ะ กินวิ่งออกมานี่เลย
ใหญ่นะ
ไม่รู้อ่ะมึงอยู่ป่ะเหอะกึดๆอ่ะ
ลงไหม โอ้ติด
เอาอยู่อยู่อยู่ดึงมาเลย
มาแล้วมาแล้ว
มึงหลบมันสิ โอ้มีกล้องมีถอยหลังตามด้วยครับเหมือนถ่ายหนังเลย แย่งทั้งปี เป็ดไปรอจับปลาขึ้นมา ได้วัดแล้วแต่ไปไหนก็ไม่รู้ มือมือระวังสายมันบาง จิกลูกตาขึ้นมาเลย แม่งโดนงับนิ้วโป้ก็ทีวะ เนี่ยไปจับงั้นเดี๋ยวมือก็เป็นเลือดอ่ะเดี๋ยว ขี้เป้าตามาเลย โอ้โหสามโลเว้ย มาจนได้เอายกหน่อย ก็เดินมาตะพาได้นังนะนุ่นนุ่นดูตัวขังก็เหนื่อยแย่งวัดปลาเขาเหนื่อย
ไม่ได้เด็กแล้วกันอ่ะ
<laughs> มึงรู้ได้ยังไงมันจะไม่ได้ได้กิน
โอ้โหวัดยังไม่เอามือปิดตะปูเลยวัดหลุด
ดูเต็ม
ไม่เป็นใช่ไหมไม่เป็นใช่ไหมทำไมไม่
เต็มเลย เต็มปากเลย
ทำไมไม่เคลียร์เขาก่อนถ้าทางวัดยังไงอะไรยังไงสามโลมาแล้วเป็ดม้วนนี้เป็ดดังเว้ย ปลาของเป็ด <laughs> ปลาสองเดือนแล้วเพิ่งจะได้วัดก็ได้วัดแบบหลอนๆยังไงไม่รู้
กัด
โอ้ จบแล้วเนี่ยดูดูดูแม่งทุกไฟเลยใครปลากินแม่งโอ้โหวิ่งเข้าใส่เลย
ผูวัดนี่ติดลอกได้ก็ใส่เลยพืดพืด้
โอ ลอกออกว่าเหอะ แต่โชคดีไงมันกลืนไปจนเยอะแล้ว <laughs> ถ้ามันกลืนมินๆแล้วไม่ได้แดก เรียบร้อยครับ
เหลี่ยมนี้มันตัวใหญ่จริงๆนะ
อ่าไอ้นุกดไปสามมาเหลี่ยมเนี้ย
กินตรงไหนอ่ะ
ไม่มีปัญญาอีก
พี่มีไหม
หลบไปตรงนี้สิครับ อ่านี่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 รู้ระดับหัวหน้ากูปลดปลาเนี่ย การปลดปลาต้องเอานิ้วโป้งแหย่ลงไป
นิ้วขาดอะเด็ก
<laughs> เรียบร้อยครีมมีแต่กูไม่เอาให้หรอก ให้มันใช้ความพยายามมั่ง ไม่มีครีมเราทำไง เรียบร้อย เฮ้ยเอาภาพนิ่งไหมโปรโมทกันไล่เนี่ยโอ้โหไม่ได้เลยโปรโมทปุ๊บมาเลยนู่นโจ้
อย่าชี้อย่าชี้
มันกินแต่ฝั่งนี้แหละ
นี่เองดูไว้เวลาวัดอ่ะพอส่งสายอ่ะ
อ่าดูดูดู
วัดเวลาวัดมึงเอามือเอามือกำนี่กำสปูนนี่แล้วก็วัด
ดู ดูพี่เขา ยังไม่ต้องปิดสายยังไม่ต้องปิดแขนก็ได้กำ
ยังไม่ต้องปิดเสียงก็ได้
เออยังไม่ต้องปิดเสียงก็ได้ วัดให้อยู่ก่อน
แล้วพอกำปุ๊บก็ถอยหลังก่อนถอยหลังให้ปลามันขึ้นมาก่อนแล้วค่อยมาหมุนปิดหน้าลอกทีหลัง
อืม
ไอ้นี่ห่วงปิดหน้าลอกก่อนอย่างเมื่อกี้เลยดีไม่ขาย
มุดดอเอ้ยมันเพิ่งครั้งแรกมึงไปอะไรกับมันนักหนาวะ
ก็นั่นน่ะดิ
เออถ้าไปเป็นเมื่อกี้นี้ถ้ามันเป็นคนเดียวมันลงไม่เอาแล้ว จะดูแม่งลงไปเอาปลา มาแล้วครับเป็ดปลาของเป็ด โอ้โห
หนึ่งเท่าหนึ่งเท่าหนึ่งเท่า
ดิ้นเลยดิ้นเลยหนึ่งเท่าโอ้มึงจะ มึงจะอาจหารสู้กับเจ้าตำนานอย่างกูเลยเหรอ โอ
ระดับพี่ต้องปลดเก้ษียณ
ไอ้โจ้บอกว่าเด้ตำนานก็คือตำนาน
ขี้โม้ขี้โม้
เออไม่ได้รู้จักกูเลยถ้าไม่มีกูอ่ะคนบางคนแม่งยัง ตีไอ้หมอป๊อกอยู่เลยตีปลาช่อนป๊อกอยู่เลยนี่ถ้าเป็นคุยโวโอ้อวดไอ้เหี้ยมาใหม่โง่อย่างควาย กูไม่อยากพูดเองปล่อยแม่งแสดงฤทธิ์แสดงเดชไปเถอะ กระจอก